สองอารมณ์สองความรู้สึก สองความน่ารักของน้องขวัญกับคุณหมอสายฮาที่ช่วงนี้ถ้าจะเข้าหาน้องขวัญต้อง safety สุดๆ เพราะคุณน้องขวัญมีมติไม่ไว้วางใจ เป็นหมอก็ได้แค่ทำหน้าที่ส่องด้วยความห่วงใยเท่านั้นแหละครับ คนที่สามารถ safety แม่หมอได้ก็คงจะเป็นแม่แจ้ของน้องขวัญเท่านั้นแหละครับที่จะเอาอยู่ ไม่ให้หมอเข้าไปหา หมอไม่ง้อหรอกนะน้องขวัญ หมอมีปู่ลายแทง แค่ได้ยินเสียงแม่หมอมา ปู่ก็มีแรงยกหัวมาอ้อนแม่หมอ แล้วก็คุยกัน ขวัญไม่รักหมอ แต่ปู่รักหมอมากๆนะ มหากาพย์ความรักที่แสนยาวนานของปู่เขาแหละครับ ผมบอกแล้วว่าสองอารมณ์ แต่จบลงที่สวยงามที่ความรักและความเมตตา เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพ่อแม่อุปถัมภ์ได้นะครับ จะบริจาคให้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ รายละเอียดสถานที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ